วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดยการท่าเรือแห่งประเทศไทยใส่ใจธรรมาภิบาลพัฒนากิจการสู่สากล เอ เอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย เร็วชัวร์แรงจริงที่สุดในกรุงเทพ
การท่าเรือแห่งประเทศไทย ประตูการค้าหลักของประเทศที่ให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพปลอดภัยในระดับสากล พร้อมส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาระบบโลจิสติกส์ของประเทศ เชื่อมโยงโครงข่ายการบริการ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านการขนส่ง เสริมสร้างความมั่นคงแก่ระบบเศรษฐกิจไทยอย่างยั่งยืน การท่าเรือแห่งประเทศไทย ใส่ใจธรรมาภิบาล พัฒนากิจการสู่สากล
ลูกค้า เอ ไอ เอส กดดอกจันเก้าเก้าเก้าสี่เหลี่ยมซื้อซัมซุงได้คุ้ม
ดอกจันเก้าเก้าเก้าสี่เหลี่ยมซื้อโนเกียคุ้มกว่า
ดอกจันเก้าเก้าเก้าสี่เหลี่ยมซื้อ Acer คุ้มสุดๆ
คุ้มทุกเครื่อง เพราะลูกค้า เอ ไอ เอส กดดอกจันเก้าเก้าเก้าสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกซื้อ Acer Nokia หรือ Samsung รับส่วนลดค่าเครื่องค่าบริการโบนัสโทรฟรีเงินคืนค่าโทรรวมสูงสุด สี่พันเก้าร้อย บาทที่ เอ ไอ เอส Shop และ Telewiz ทั่วประเทศกดเลยฟรีดอกจันเก้าเก้าเก้าสี่เหลี่ยมสิทธิพิเศษเรื่องมือถือที่มากกว่า เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับผมจะเริ่มต้นรายการเช้าวันนี้ด้วยคำถามนะครับเป็นคำถามที่คุณอรรถยุทธจะมาช่วยหาคำตอบให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าคำตอบสำคัญมากมันจะเป็นตัวชี้
ครับ
อนาคตทางการเมืองของประเทศไทยอย่างน้อยอนาคตทางการเมืองเฉพาะหน้านี้แหละนะครับ คำถามง่ายๆเลยคือว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งกับรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมันจะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
เท่าที่เราดูท่าทีมาตลอดคือสองฝั่งที่จุดยืนเขาชัดเจนมาตั้งตั้งแต่แรกๆเลยนะครับว่า
ครับ
เขาอยู่คนละฟาก
อืม
ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งฝั่งหนึ่งบอกว่ากกตว่าต้องเลื่อนเลือกตั้งนะรัฐบาลบอกไม่เลื่อน มาวันนี้เป็นถึงกรณีของ ยี่สิบแปด เขตที่ต้องมีพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้ง หรือเปล่าต้องรับเพื่อรับสมัครใหม่กกตบอกว่าต้องออกพระราชกฤษฎีกาใหม่รัฐบาลบอกไม่ต้องให้กกตเทียบเคียงกฎหมายเดิมไปเลยถึงจุดนี้เนี่ยคุยกันยังไงก็ไม่รู้เรื่องครับ
ใช่ครับคือคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยมองว่าการเสนอให้กับรัฐบาลออกพระราชกฤษฎีกานะครับเพื่อมีการจัดการเลือกตั้ง ใน ยี่สิบแปด เขตในภาคใต้นะครับที่การเลือกตั้งที่ผ่านมาไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้เพราะไม่มีผู้สมัครเนี่ยกกตมองว่านี่แหละเป็นทางออกให้กับรัฐบาลละ
ครับ ใช่
แต่ว่ารัฐบาลมองตรงข้ามบอกว่าให้ทางออกของกกตที่ว่าเนี่ยมันเป็นหลุมพรางหรือเปล่าใช่ไหม
เขาเขามองว่าถ้าเกิดรัฐบาลเสนอไปเนี่ยนายกเสนอพระราชกฤษฎีกาไปเองเนี่ย
<laughs> เออ
อาจจะต้องรับผิดชอบเพียงคนเดียวนะเพราะว่าเขายังถือว่าการเลือกตั้งวันที่สองเนี่ยไม่เสร็จ
ครับ
ก็คือเมื่อไม่เสร็จปุ๊บก็ยังต้องใช้พระราชกฤษฎีกาตัวเดิมเขาบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยไม่เอาเขาเขากลัวนายกผิด
อืม อืม อ่าอ่า ครับครับรัฐบาลมองว่าทำไมปัญหาเรื่องเนี้ยเรื่องของ
ครับ
การจัดให้มีการเลือกตั้งซึ่งก็ต้องหมายถึงกระบวนการทั้งหมดเลยนะนะครับก็คือต้องมีถ้าถ้ามีการออกไอ้พระราชกฤษฎีกาจริงเนี่ยก็หมายถึงกระบวนการ
ครับ ใช่ครับ
เฉพาะยี่สิบแปด เขตที่ว่านี้นะถ้าเป็นไปตามที่
ครับ
ที่กกตพยายามบอกรัฐบาลนะก็คือต้องมีการสมัครใหม่นะครับและมีการเลือกตั้งกันใหม่เลยนะครับ
ครับ
กกตมองว่านี่แหละเป็นทางเดียวที่จะพ้นจากไอ้ทางตันของการเมืองขณะนี้
ใช่
แต่รัฐบาลก็มองว่าเอ๊ะมันเป็นหน้าที่ของกกตเนี่ยการจัดการเลือกตั้งรัฐบาลหมดหน้าที่แล้วตั้งแต่ออกพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์ถ้าคำถามง่ายๆคุณอรรถยุทธก็คือว่าแล้วทำไมกกตไม่เดินหน้าจัดการเลือกตั้งเอง
ครับ ครับ กกต
แล้วเขากลัวอะไร
กกตเขาก็กลัวว่าถ้าเกิดเขาไปเปิดรับสมัครเองเนี่ย
อืม
คือต้องเข้าใจว่าการไม่มีผู้รับผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาก่อน
อ่า
แล้วก็ไม่มีใครจินตนาการด้วยซ้ำไปว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ ก็เลยไม่บัญญัติเอาไว้ในรัฐธรรมนูญ
อืมอืมอืม
เพราะอย่างนี้เนี่ยกกตเขากลัวว่าถ้าเกิดเขาไปรับสมัครเองอยู่นอกกฎหมายแล้วมีคนมาร้องเขาทีหลังเนี่ย
ครับ
เขาอาจจะต้องผิดกฎหมาย กลัวเหมือนกับที่รัฐบาลกลัว
อืมอืม
เหมือนกับที่รัฐบาลกลัวว่าถ้าเกิดชิงเสนอพรดไปเนี่ยก็จะต้องรับผิดชอบเพียงคนเดียว ตอนนี้ก็เลยจุดยืนก็เลยแตกแยกกันขัดแย้งกันกกตก็เลยเอาละส่งให้ให้รัฐบาลพิจารณาก่อนดีกว่าให้รัฐบาลตัดสินใจว่าจะเอายังไงจากนั้นเนี่ยกกตเขามองภาพข้ามไปกว่านั้นนะเพราะเขารู้แหละครับว่า
อ่า
รัฐบาลเนี่ยยังไงก็ไม่เอาด้วยเขา
อืมอืมอืม
เขาหวังว่าพอส่งรัฐบาลรัฐบาลไม่เอาทีเนี้ยจะเกิดความขัดแย้งแห่งอำนาจและสององค์กร
ครับ อืมอืม
ค่อยยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ อืมครับความจริงนี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่ทั้งกกตกับรัฐบาลนะต้องมานั่งจับเข่าคุยกันใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าถ้าไปฟังเสียงโฆษกพรรคเพื่อไทยนะคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์เนี่ย ผมคิดว่าคงยากละที่สองฝ่ายจะมาคุยกันเพราะว่าคุณพร้อมพงษ์แถลงข่าวบอกกับสื่อมวลชนเลยบอกว่าข้อเสนอของกกตนะครับเป็นการวางยารัฐบาล
ครับ
<laughs> คือคือวางยาพูดง่ายๆคือหลอกให้รัฐบาลเนี่ยออกพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งใหม่
ใช่
เพื่อเพื่ออะไรเพื่อปูทางไปสู่การที่จะมีคนไปฟ้องร้องใช่ไหมครับเพื่อให้การเลือกตั้งเนี่ยที่ผ่านมาเป็นโมฆะ
ใช่ ครับ
แล้วก็จะเปิดทางให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไปยื่นเอาผิดรัฐบาลทั้งคณะซึ่งคุณพร้อมพงษ์วาดภาพน่ากลัวมากเลยว่าจะนำไปสู่การยุบพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับซึ่งตรงนี้คือถ้าฟังแล้วคุณพร้อมพงษ์พูดแบบนี้แล้วเนี่ยคุณอรรถยุทธก็คงไม่คาดหวังว่ารัฐบาลจะจะจะลงนั่งลงคุยกับกับกกตแล้วใช่ไหม
ผม ใช่ คือ คือถ้าเกิดคุยกันก็อาจจะเป็นการคุยกันผ่านตัวหนังสือซะมากกว่า
อ่า
คงไม่ได้ไปการจับเข่าหารือแล้วคุยถึงปัญหาจริง
อืม
ปัญหาอีกอันหนึ่งที่รัฐบาลกลัวเหมือนกันก็คือว่าสมมติรัฐบาลชิงออกพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งฉบับใหม่เข้าไปเนี่ย
ครับ
ทีนี้วันเลือกตั้ง ต้องรัฐธรรมนูญกำหนดว่าต้องเป็นวันเดียวกันทั่วราชอาณาจักรทีนี้เนี่ยจะกลายเป็นว่าวันเลือกตั้งเนี่ยมีสองวันแล้วนะตามพระราชกฤษฎีกาเลยดังนั้นเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยจะขัดกับรัฐธรรมนูญแล้วการเลือกตั้งก็เป็นโมฆะ
อืมอืม อ่าอ่า
รัฐบาลใจหนึ่งคงไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าถ้าวัดกันตามเสียงที่เข้ามาครั้งล่าสุดเนี่ยถ้าการเลือกตั้งจัดได้สำเร็จเนี่ยเขากวาดเสียงเกินสามร้อยแต้มทีเดียวครับ
ครับครับเอาละครับสมมุติว่าทางรัฐบาลยอมคุยกับกกตแต่ว่าคุยบนพื้นฐานของการยืนยันในจุดยืนเดิมคือว่าไม่ใช่หน้าที่ของรัฐบาล
ครับ ครับ
ในการที่จะออกพระราชกฤษฎีกานะครับเพื่อกำหนดวันเลือกตั้งใหม่เป็นหน้าที่ของกกตต้องไปเดินหน้าจัดการเลือกตั้งต่อไป กับสองรัฐบาลไม่คุยเลยบอกว่าเรื่องนี้รัฐบาลไม่เกี่ยวกกตไปจัดการเองเนี่ยคราวนี้ทางออกทางเลือกของกกตที่เหลือตอนนี้คืออะไร
ครับ ทางเลือกกกตทีนี้อย่างที่บอกว่าพอเกิดความขัดแย้งสององค์กรเห็นไม่ตรงกัน
อืม อ่า
ก็ส่งเรื่องขึ้นศาลรัฐธรรมนูญทีนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นคนชี้มาแล้วแหละว่าการรับสมัครเลือกตั้งใหม่เนี่ยจำเป็นต้องมีพระราชกฤษฎีกาหรือเปล่า
อืมอืม
แล้วศาลรัฐธรรมนูญก็น่าที่จะมีคำวินิจฉัยเพื่อตีความให้ ให้เรื่องทั้งหมดเดินได้ก็อาจจะบอกไปเลยว่าถ้าเกิดมีกฤษฎีกาเนี่ยจะเป็นวันเดียวกันทั่วราชอาณาจักรหรือเปล่า
อ่าอ่า
หรือว่ามีความจำเป็นที่จะต้องเลือกตั้งใหม่ทั้งหมด
ครับ
ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ทางกกตหรือว่าใครหลายคนหวังที่จะเห็นมากกว่าว่ามองแค่ยี่สิบแปดเขตเพราะยี่สิบแปดเขตนี้ดูเหมือนจะว่าจะเป็นเป็นตัวตั้งให้เห็นเท่านั้น
อืมครับ
ทีเนี้ยภาพทั้งหมดจะภาระทั้งหมดเนี่ยจะโยนกลับไปที่ให้ศาลรัฐธรรมนูญซึ่งรัฐบาลเองก็เขาก็เคยบอกไว้ในวงหารือตั้งแต่ต้นๆตอนเลื่อนการเลือกตั้งแล้วว่า
อืม
เขารับได้นะถ้าจะทำอะไรก็ตามแต่ให้มีคำสั่งศาลออกมาเขาจะไม่ทำด้วยตัวเองเพราะเขากลัวเรื่องความผิดกฎหมายมาก
อ่า ครับ ครับ
ครับ
ซึ่งหมายความว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญต้องมีความชัดเจนนะครับ
ใช่
ถ้าเรามองย้อนกลับไปคงจำกันได้ว่า
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญก็เคยมีคำวินิจฉัยในเรื่องของวันเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์มาแล้วใช่ไหมครับแต่เป็นคำวินิจฉัยที่
ค่ะ ค่ะ วัน
ที่มันไม่ที่มันไม่สามารถจะตีความได้ชัดเจนมากว่ามันแปลว่าอะไร
วันวันนั้นมันมี
<laughs> ใช่ไหม
มันมีคือมีกุญซือของกกตคนหนึ่งเขาก็บอกว่ากกตเนี่ยทำผิดพลาด
อืมอืม
วันนั้นเนี่ยกกต
อืม
ยื่นศาลไปก่อน
อืมอืม
ก่อนที่จะคุยกับรัฐบาลพอยื่นศาลไปเนี่ยศาลก็บอกได้แค่ว่ามันเป็นอำนาจของ
อ่า
นายกกับประธานกกตต้องคุยกัน
ได้คุยกันอ่า
ถึงจะเลื่อนได้อะไรได้ก็เหมือนเป็นคำแนะนำไปแล้วกกตมาคุยกับรัฐบาลพอมาคุยอย่างนี้ปุ๊บผลผูกพันทางรัฐธรรมนูญไม่เกิดขึ้น
อ่า อืม ครับ
ดังนั้นครั้งนี้เนี่ยกกตก็เลยใช้วิธีว่าคุยกับรัฐบาลก่อนให้เกิดความขัดแย้งขึ้นจริงๆแล้วทีนี้โยนไปศาลศาลจะมีอำนาจในการเขียนแล้วก็แนะนำลงมาอย่างถูกต้องว่าควรทำอะไรบ้างครับ
อืม ครับ ครับคือสามารถอธิบายกับศาลได้ว่าเนี่ยไปคุยกันแล้วแต่คุยกันไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับครั้งที่แล้วเนี่ยคือไปยื่นให้กับศาลก่อนก่อนคุยศาลก็บอกอ่ะก็ไปคุยกันสิใช่ไหม
ใช่ให้ศาลชี้ขาด ใช่ใช่ครับ
เพื่อตกลงว่าจะเลื่อนวันเลือกตั้งหรือเปล่านะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ทำท่าเรื่องคงคงไปที่ศาลรัฐธรรมนูญละนะครับก็เป็นอีกภาระหนึ่งของศาลรัฐธรรมนูญในเรื่องที่ จะออกมายังไงก็คงจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ดีนะครับแต่ละนี้ก็เป็น
ใช่ครับ
เรื่องเฉพาะหน้านะครับซึ่งก็ก็อย่างที่เราคุยกันมาตลอดนะครับว่าการที่จะเลื่อนการที่จะเดินหน้ากับการเลือกตั้งแบบไหนรูปไหนยังไงเนี่ยมันก็คงเป็นกระบวนการที่ใช้เวลาหลายเดือน
ครับ
แล้วก็มีคำถามว่าแล้วจากนี้ไปจนถึงวันเลือกตั้งซึ่งก็ไม่รู้จะมีกี่รอบนะครับเพราะว่า
ครับ
เราก็คงคาดการณ์ได้ว่ามันคงจะมีความวุ่นวายมี เรื่องที่มันคาดไม่ถึงเกิดขึ้นซึ่งก็หมายความว่ามันรัฐบาลชุดนี้ก็ยังรักษาการอยู่ไปอีกนานทีเดียวนะครับ ก็มีคำถามมากมายถึงภาวะที่เรากลัวกันว่าจะเป็นสุญญากาศที่เกิดขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
เมื่อเช้านี้หนังสือพิมพ์ในเครือบางกอกโพสต์นะครับก็มีการสัมภาษณ์พิเศษคุณอนันต์ปัญญาชุนใช่ไหมแล้วก็ชักเป็นห่วงแล้วว่าถ้ามัน
ใช่ครับ ใช่
ยังเดินหน้าแบบนี้ต่อไปเนี่ยผลกระทบมันไม่ใช่มีเฉพาะในเรื่องการเมืองละมันจะ เกิดแรงกระทบอย่างแรงกับเศรษฐกิจไทยจนถึง จุดที่คุณอนันต์กลัวว่าจะเป็นภาษาศัพท์ทางด้านเศรษฐศาสตร์เขาเรียกว่าเป็น recession นะครับซึ่งน่ากลัวมากคือภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ
คุณอนันต์ขีดเส้นไว้ที่ประมาณ สามถึงสี่ เดือน
อืม
แล้วคุณอนันต์บอกว่าถ้าถึงวันนั้นเกิดเศรษฐกิจถดถอยภาวะทุกอย่างหยุดชะงักแล้วเนี่ย
อืม
คนไทยจะไม่มีเวลามาเถียงกันเรื่องใครเป็นประชาธิปไตยกว่ากันแล้วนะ
อ่า
คนไทยจะจมน้ำตายกันหมดคุณอนันต์ให้เหตุผลงั้นแล้วบอกว่า ตอนนี้เนี่ยต้องหาคนกลางมาคุยกัน ของเราสภาพบ้านเมืองเราทุกวันเนี่ยเหมือนกับรถที่เบรกเบรกแตกไปแล้วเบรกเสียไปแล้วไม่ควรจะมีการมานั่งโทษกันว่าใครเป็นคนทำให้เบรกเสียลืมเช็คหรือเปล่าลืมทำอะไรหรือเปล่า
อืม
ตอนเนี้ยคุณอนันต์ว่าเราต้องใช้เบรกฉุกเฉินแล้วล่ะ
ครับ
ครับ
ครับนี่ก็เป็นเสียงที่สอดคล้องกับหลายเสียงที่ออกมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคงจำกันได้หม่อมราชวงศ์ปรียธรเทวกุล
ครับ
อดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับก็ถึงขั้นเสนอแบบตรงไปตรงมาเลยนะว่าคุณยิ่งลักษณ์ต้องต้องลาออกอ่ะ
ครับ
เพื่อเปิดทางให้กับรัฐบาลที่เป็นคนกลางเข้ามาเพื่อที่จะสร้างความน่าเชื่อถือนะครับคนมีศรัทธาอย่างน้อยก็ทำให้ให้การบริหารประเทศชาติเนี่ยมันเกิดขึ้นได้คือทุกวันนี้มัน มันมีคำถามใหญ่ว่า รัฐบาลถึงแม้ยังทำหน้าที่รักษาการอยู่ก็จริงนะครับ แต่ว่าทางปฏิบัติแล้วดูเหมือนว่ามันไม่มีรัฐบาลในการแก้ปัญหา
ครับ
นะครับผมว่าปัญหาที่สะท้อน จุดอ่อนตรงนี้เลยก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นกับชาวนา
ใช่
นะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่ารัฐบาลก็ค้างหนี้ชาวนามาแล้วถึง สี่ห้า เดือน แล้วก็ทำท่าจะบานปลายกลายเป็นประเด็นการเมืองขึ้นมาแล้วนะครับเพราะชาวนาก็ถึงจุดหนึ่งที่คิดว่าไม่มีทางเลือกอื่นนะที่นอกจากการเข้ามาชุมนุมในกรุงเทพ
ครับ ใช่
บางส่วนก็ไปสมทบกับกปปส
ครับ
ก็เพราะหวังว่านั่นแหละเป็นที่พึ่งที่เดียวที่เหลืออยู่ที่จะทำให้ประเด็นนี้เป็นที่สนใจของสังคม
ครับ
และนำไปสู่การแก้ปัญหาได้แต่ปัญหาใหญ่คุณอรรถยุทธก็คือว่า รัฐบาล พูดง่ายคือไม่มีเงินนะ <laughs> ใช่ไหมคือตอนนี้ไม่มีเงินจริงๆ
ไม่ไม่มีเงินแล้วเอาจะไปกู้เงินเขาเอากู้มาใช้ไม่ได้เพราะตกอยู่ในสภาพสถานะ
ใช่
รัฐบาลรักษาการ
ใช่ครับจริงๆแล้วปัญหานี้ไม่มีความซับซ้อนเลยนะครับก็คือรัฐบาลเนี่ย
ครับ
ก็ใช้นโยบายรับจำนำข้าวเนี่ยเป็นนโยบายธงเลยนะก็คือนโยบายหลักในการหาเสียงในการบริหารประเทศเลย
ครับ
ไปรับ จำนำข้าวจากชาวนามาตอนนี้ก็ยังไม่รู้กี่ตันแน่ๆนะแต่ว่าประมาณการว่า สิบเจ็ด สิบแปด ล้านตันที่อยู่ในโกดังของรัฐบาลอยู่คือพูดง่ายๆตอนนี้รัฐบาลเป็นเจ้าของข้าวสิบเจ็ดล้านตันสิบแปดล้านตัน
ข้าวทุกเมล็ด
นะครับทุกเมล็ดนะครับ
ครับ
ครับหน้าที่ของรัฐบาลก็คือเมื่อรับจำนำจริงๆคือซื้อนั่นแหละชาวนาเขามาจำนำเสร็จก็คงไม่มาไถ่คืน <laughs> ใช่ไหม
นะเพราะเพราะว่าราคาจำนำเนี่ยรู้สึกว่าจะเกินราคาตลาด
ใช่ถูกต้องแล้วชาวนาคงไม่ลงทุนไปเอาเช่ารถมาเพื่อเอาเอาข้าวคืนไปขายเองหรอกใช่ไหมครับก็คือทุกวันนี้พูดง่ายๆคือชาวนาได้ขายข้าวทั้งหมดให้กับรัฐบาลไปแล้ว
ครับ
รัฐบาลก็มีหน้าที่เอาข้าวนี้ไปขายต่อแล้วก็เอาเงินที่ขายได้เนี่ยมาจ่ายให้กับชาวนา แต่ปัญหาอยู่ที่ว่ารัฐบาลขายข้าวไม่ได้นะครับเพราะว่าเหตุผลอะไรก็ตามหรือขายได้แต่ว่ามันไม่มีกระบวนการที่โปร่งใสพอที่จะทำให้เงินที่ขายได้ที่ขายจากข้าวที่ขายได้เนี่ยกลับเข้ามาสู่ระบบเพื่อนำไปจ่ายให้ชาวนานะครับวันนี้ เราก็เห็นหน้าหนึ่งของกรุงเทพธุรกิจที่พาดหัวที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนแล้วก็อาจจะตอบคำถามได้ว่าเงินที่มันหายไปไหนเนี่ยเงินที่มันหายเนี่ยมันหายไปไหนนะครับก็พาดหัวเงินล่องหน หนึ่งจุดหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
ห้าพันละ
ห้าพันล้านแสนล้านบาทนะครับ ก็เพื่อ หนึ่งจุด หนึ่งแสนล้านบาทนะคือเงินเงินจำนวนมากทีเดียวก็คือ
หนึ่งแสนหนึ่ง
เป็นการเปิดเผยของคุณวิชัยศรีประเสริฐนายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทย นะครับคุณวิชัยเนี่ยไปให้ปากคำต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชนะครับเกี่ยวกับโครงการจำนำข้าวเนี่ย ให้ข้อมูลเลยนะครับว่ามันมีปัญหายังไงขั้นตอนยังไงผมว่าประเด็นที่น่าสนใจมากที่เป็นที่มาของข่าวชิ้นนี้ก็คือว่ารัฐบาลเอาข้าวบางส่วนเนี่ยไปขายและระบายจริงแต่มันไม่ใช่เป็นการขายหรือระบายข้าวตามกระบวนการปกติไง
ครับ
ไปขายให้กับเนี่ยเครือข่ายที่เป็นพรรคพวกตัวเองโดยเฉพาะทางด้านการเมืองในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดเนี่ยถึง
ใช่
สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
ครับ
ก็หมายความว่าสมมุติว่าขายต้นทุนร้อยหนึ่งเนี่ยคนแทนที่ควรจะได้สักเต็มเก้าสิบบาทร้อยหนึ่งเนี่ยได้มาแค่ห้าสิบบาทหรือหกสิบบาทเอง เพราะฉะนั้นนี่เป็นคำตอบว่าเงินรัฐบาลนี่หายไปไหนตอนนี้เลยก็รัฐบาลไม่มีเงินจากการขายข้าวไงมันก็เลยเป็นต้นเหตุของปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้น
จริงๆมันมีการตั้งคำถามว่าทำไมรัฐบาลถึงเลือกเฉพาะบางบริษัทเข้ามา ในไหนที่รัฐบาลเนี่ยเป็นคนที่กุมข้าวส่วนใหญ่ทั้งหมดของประเทศไว้แล้วแต่กลับเลือกบริษัทที่เรียกกันว่ามีปัญหาเข้ามาอย่างบริษัทสยามอินดิก้าเนี่ยที่ที่อยู่ในการพิจารณาของปปชเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูเนี่ยก็เป็นเครือบริษัทที่มีปัญหาเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเรื่องความโปร่งใสตั้งแต่สมัยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กว่าๆมาเนี่ย
ใช่ครับ
จนถึงวันนี้สยามอินดิก้าก็ยังมีปัญหาแต่รัฐบาลกลับเลือกสยามอินดิก้าท่ามกลางเสียงครหาว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับใครบางคนในรัฐบาล
อืม ครับ ครับก็เรื่องนี้ไงที่ทำให้ชาวนาบางกลุ่มไปร้องเรียนให้ปปชเนี่ยสอบ
ครับ
คือชาวนาร้องเรียนให้ปปชสอบรัฐบาลเนี่ยมันไม่เคยมีมาก่อน <laughs> ใช่ไหมก็แสดงว่าทางชาวนาเองก็คงจะรู้นะครับว่าปัญหามันคืออะไรถึงต้องการให้ปปชมาสอบแต่ว่าความพยายามที่จะให้คุณธาริตเพ็งดิตเนี่ย ทำเรื่องนี้ให้เป็นคดีพิเศษของ ดี เอส ไอ เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะแต่ก็
นะคุณธาริศบอกว่าไม่เป็นคดีพิเศษ
ซึ่งความจริงเรื่องนี้แหละมันมีคุณสมบัติทุกอย่างที่เข้าข่ายควรจะเป็นคดีพิเศษ <laughs> ใช่ไหม
คุณคุณธาริศบอกว่าถ้าอยากให้เป็นคดีพิเศษคุณก็ไปให้คณะกรรมการคดีพิเศษพิจารณาเอาสิ
เหรอ
แล้วค่อยส่งมาแต่ก่อนหน้านี้ถ้าจำได้มันมีหลายคดีเนี่ย
เออ
ที่อยู่ดีๆคุณธาริศบอกเองว่าเดี๋ยวเนี่ยเราจะเสนอเป็นคดีพิเศษเอง
ใช่
เช่นคดีที่ตัดต่อภาพท่านนายก
อ่า อ่า
คุณธาริศรับเป็นคดีพิเศษทุกคนก็เลยงงว่าอ้าวตกลงมาตรฐานหรือว่าความยิ่งใหญ่ของอ่า ดี เอส ไอ เนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่
ใช่ใช่
มันอยู่ที่การทำคดีระดับชาติคดีเป็นแสนล้านหรืออยู่ที่การทำคดีตัดต่อ
อืมอืมคือคือคำถามใหญ่คือว่า โครงการรับจำนำข้าวนะครับซึ่งมันมีความเสียหายอย่างแน่นอนมันมีการทุจริตมโหฬารเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับไม่ มีไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเป็นคดีพิเศษเนี่ยผมคิดว่าเป็นคำถามอย่างแน่นอนถ้าเทียบกับคดีอื่นนะอย่างเช่นที่คุณอรรถยุทธพูดถึงคดีเรื่อง
ครับ
ตัดต่อภาพนายกแล้วก็ปรากฏทางเว็บไซต์เนี่ยซึ่งเป็นคดีปกติมันไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรเลยนะครับไม่ได้มีความเสียหายต่อประเทศชาติมากมายอะไรเนี่ยกลับทำให้เป็นคดีพิเศษขึ้นมาแบบไม่ต้องมีกระบวนการที่ไปพิจารณาความพร้อมหรือว่าความสมบูรณ์ของ หลักฐานหรืออะไรก็ตามหรือผลกระทบของมันก็ตามเนี่ยแต่พอเป็นคดีเรื่องรับจำนำข้าวมีตัวเลขชัดเจนว่าเสียหายแค่ไหนยังไงมีข้อกล่าวหาที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตเนี่ยคุณธาริศก็ไม่สนใจที่จะทำให้เป็นคดีพิเศษ แต่วันนี้ที่แน่ๆคุณอรรถยุทธถ้า ถ้าไม่มีอะไรทำให้ชาวนาเปลี่ยนใจนะก็จะยกเนี่ยยกขบวนไปที่สำนักปลัด
กระทรวงกลาโหม
กระทรวงกลาโหมแล้วล่ะเพราะว่าที่นั่นรัฐบาลปักหลักใช้เป็นที่ประชุมครม.ใช่ไหมคือพูดง่ายเป็นศูนย์บัญชาการของรัฐบาลตอนนี้
ใช่ครับ ท่านนายกนั่งทำงานที่นั่น
ใช่ไหมเออ
แต่มีข่าวรายงานว่าวันนี้ท่านนายกจะไม่เข้าสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะ
ก็คงลำบากเพราะว่าจริงๆเรื่องนี้นะมันเป็นเรื่องที่ท่านนายกต้องตอบอะเพราะว่านี่เป็นนโยบายหลักของรัฐบาลของท่านนะครับและเป็น โครงการที่ใช้เงินของภาษีราษฎรเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วชาวนาตอนนี้ต้องการคำตอบจริงๆมันไม่มีใครให้คำตอบชาวนาได้ดีกว่านายกแล้ว
ครับ
นะครับ แต่วันนี้เนี่ยชาวนาเองก็ก็คงก็คงหวังลึกๆว่าอย่างน้อยรัฐบาลก็คงจะให้ความหวังได้บ้างนะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าการที่ส่งคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล รองนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ทำแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ด้วยและเป็นคนที่ดูแลเรื่องข้าวเนี่ยในการระบายข้าวโดยตรงเนี่ย ก็อาสาที่จะไปคุยกับชาวนาที่สำนักปลัดนี่แหละครับก็ พยายามที่จะบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องยกพวกไปมากมายแล้วนะแต่ว่าก็ไปคุยกันก็ได้นะครับโดย เนี่ยคุณนิวัฒน์เมื่อเช้านี้ให้สัมภาษณ์กับ เนชั่น ที วี นะครับก็บอกว่ากำลังอยู่ในระหว่างประสานกับชาวนานะครับที่จะ คุยหาทางออกร่วมกันนะครับและพร้อมจะไปพูดคุยด้วย แล้วก็บอกว่าก็จริงๆแล้วคุยเรื่องกระทรวงพาณิชย์ก็ได้กระทรวงเขาอ่ะ <laughs> ใช่ไหม
ครับ เพราะว่าตอนนี้ชาวนาก็อยู่หน้ากระทรวงพาณิชย์
ใช่ไม่ต้องมาที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมหรอกแต่ว่า ผมก็ไม่คิดว่าชาวนาจะเปลี่ยนใจนะเพราะว่าเขาคงจะเบื่อกับคำมั่นสัญญาของรัฐบาลที่ดูเหมือนว่าพูดไปแล้วมันไม่มีผลอะไรตามมาเลย
มันมีคำถามว่าชาวนาเนี่ยปักหลักอยู่หน้ากระทรวงพาณิชย์มาหลายวันแล้ว
อืม
คุณนิวัฒน์ธำรง ไม่ออกมาคุยกับชาวนาเลย
ใช่ครับ
จนกระทั่งมีข่าวว่าจะไปสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม
อืม
คุณนิวัฒน์ธำรงถึงจะออกมาคุยกับชาวนาเหรอ
ใช่ครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีการพูดคุยกันระหว่างตัวแทนชาวนา แต่ปรากฏว่าในส่วนของรัฐบาลที่เป็นตัวแทนที่มาพูดคุยเนี่ยมันก็เป็นแค่ระดับรองปลัดเท่านั้นเองนะแล้วก็ไม่สามารถตอบอะไรได้นะครับเพราะว่า เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องนโยบายละไม่ใช่เรื่องทางปฏิบัติของราชการละนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็ผมคิดว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยท่านนายกต้องเป็นคนตอบละ นะครับแต่ว่าไม่แต่ว่ามันมันไม่ค่อยน่าสบายใจนักที่รัฐบาลนอกจากที่จะไม่พยายามพูดถึงเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมีกระบวนการนะครับซึ่งผมก็คงตีความได้ไม่ยากรัฐบาลเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับกระบวนการนี้ในการที่จะ สร้างกระแสข่าวมาเพื่อกลบไงพยายามจะบอกว่าปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับเรื่องของการจ่ายหนี้ให้ชาวนานั้นมันเป็นเรื่องการเมือง
ใช่กปปสไปปิด
นะครับ <laughs> ใช่
กกตไม่อนุมัติเงิน
เออเออแล้วก็มีการขึ้นโปสเตอร์เต็มกรุงเทพไปหมดเลยนะ
ใช่ ครับ
ว่าเนี่ย คือพูดง่ายๆคือไม่เอ่ยชื่อก็จริงแต่ว่ากังชี้นิ้วไปที่พรรคประชาธิปัตย์นั่นแหละ
อ่า
ว่าอยู่เบื้องหลังในการทำให้ชาวนาไม่ได้เงินเพราะขัดขวางการที่รัฐบาลจะไปกู้เงินจากธนาคารหรือจากสถาบันการเงินต่างๆมาช่วยชาวนาเนี่ย และที่น่าสนใจคือว่า โปสเตอร์เนี่ย สามสี่ ชิ้นเนี่ยไปปรากฏอยู่ในรายการหนึ่งของช่อง สิบเอ็ด ด้วยนะ
ครับ
<laughs> แล้วก็เชิญคนมาวิจารณ์ว่าเอ๊ะทำไมทำไมถึงได้มีโปสเตอร์นี้ขึ้นมาก็แน่นอนคนที่เชิญมาก็ต้องเป็นเป็นฝ่ายรัฐบาลละที่จะพยายามอธิบายว่านี่แหละคนคงหมดความอดทนละนะการเมืองมันเละเทะเหลือเกินมันทำให้ชาวนาเดือดร้อนด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้มันก็ยิ่งทำให้ไปกันใหญ่ไงและอย่าคิดว่าชาวนาเขาไม่รู้นะ นะครับคือชาวนาเขารู้แล้วว่าปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากปัญหาการเมืองขนาดนี้มันเกิดขึ้นจาก ความล้มเหลวของนโยบายของรัฐบาลในเรื่องนี้
วันนี้มันมีความพยายามจะอีกทางหนึ่งของรัฐบาลที่ที่คนมองกันว่าสุดท้ายรัฐบาลพยายามแก้ปัญหาแบบไม่รับผิดชอบ
อืม
คือการที่รัฐบาลเนี่ยจะไปขอจากกกตว่า ให้กระทรวงพาณิชย์ไปขอว่าจะขอเงิน หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทจากงบกลางเพื่อเอามาให้
อืม
โรงสีเนี่ยเป็นดอกเบี้ยโรงสีจำนำใบประทวน ทีนี้เนี่ยกกตเขาเลยบอกว่าถ้าไปขออย่างเงี้ยเขาไม่ให้นะเขาคือเขาไม่สามารถตอบได้เพราะรัฐบาลเนี่ยไม่ได้ทำมาเป็นมติครม
อืมใช่
เพียงแต่ว่าเหมือนกับว่าทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยอยากไปปรึกษาหารือเองดังนั้นเนี่ยเขาตอบไม่ได้เพราะว่ากฎหมายบอกว่าถ้าจะอนุมัติอะไรแล้วเนี่ยให้เป็นมติครมแล้วค่อยมาขอกกตก่อน
ครับ
เนี่ยเราถึงมองตัดด้วยว่าสุดท้ายรัฐบาลไม่ได้อยากรับผิดชอบโดยไม่ออกเป็นมติครมหรือเปล่า
อืม อืม ครับ คือถ้าฟังดูแนวทางนี้ก็เหมือนกับว่ารัฐบาลไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว
ครับ
ก็คือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการให้โรงสีเนี่ยออกเงินกู้ให้กับชาวนาไปก่อนพูดง่ายๆก็จริงๆก็แค่นั้นแหละนะครับ
ครับ
ด้วยการเอาใบประทวนของชาวนาที่มีอยู่เนี่ยมา มาเป็นหลักทรัพย์มาค้ำประกันใช่ไหม
ใช่
มาค้ำประกันแล้วก็ รัฐบาลก็อาสาที่จ่ายดอกเบี้ยแทนชาวนาให้กับเจ้าของโรงสีไง
จะเอา จะเอางบกลางออกมา
งบกลางเนี่ยนะซึ่งก็เป็นเรื่องที่มันค่อนข้างจะน่า <laughs> แต่ว่าตลกก็คงไม่ผิดอ่ะรัฐบาลกำลังใช้วิธีการกู้เงินนอกระบบนะเพราะว่าโรงสีเจ้าของโรงสีเนี่ยเขาไม่ใช่เป็นสถาบันการเงินนะที่ออกเงินกู้ให้คนได้
ใช่ ไปไปกู้เงินแขกมาแล้ว
<laughs> แล้วคุณจะไปตั้งแล้วคุณจะไปคุณจะไปตั้งอัตราดอกเบี้ยหรือไม่ไปต่อรองกันได้ยังไงนะครับซึ่งผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลเอง ผมคิดว่าเป็นความพยายามในการดิ้นแหละที่จะไม่ให้ชาวนาเนี่ยมาชุมนุม และไม่ให้ชาวนากลายเป็นส่วนหนึ่งของของไอ้ไอ้ขบวนการในการล้มรัฐบาลเพราะชาวนาเมื่อวานประกาศชัดเจนแล้วนี่หลายคนบอกว่าถ้ายังไม่ได้คำตอบชัดเจนจากรัฐบาลนะ ก็จะยกระดับละชาวนาเริ่มใช้คำนี้ยกระดับละจากการชุมนุมเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลมาจ่ายหนี้เนี่ยจะยกระดับให้กลายเป็นการชุมนุมเพื่อขับไล่รัฐบาลละ
ครับ ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ รัฐบาลก็คงต้องต้องถือว่าเรื่องหนักใจที่สุดแหละเพราะว่าชาวนานี่เป็นฐานเสียงสำคัญมากของของรัฐบาลชุดนี้แต่ว่าถ้าฟังเสียงจากชาวนาที่ออกมาชุมนุมแล้วก็ดูคะแนนเสียงในการเลือกตั้งที่ผ่านมาแล้วก็ชัดเจนนะครับว่า ยิ่งไปบวกกับผลการสำรวจใช่ไหมของที
ครับ
ดีอาร์ ไอ ที่ไปวิเคราะห์ตัวเลขแล้วเนี่ยมันชัดเจนมากว่าฐานเสียงที่สำคัญที่สุดของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยตอนนี้ถอยห่างเผลอๆหลายส่วนก็จะกลายเป็นฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลด้วยซ้ำไปนะครับ
ใช่ ครับ
เอาละครับทั้งหมดนี้ก็คือสถานการณ์ ล่าสุดในเช้าวันนี้นะครับเวลาเช้าวันนี้หมดแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
อุปกรณ์ควบคุมไฟฟ้า เอ บี บี เทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยมาตรฐานยุโรป โทร ศูนย์ สอง หก หก ห้า หนึ่งพัน